สบายดีตอนค่ำละกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ <laughs> สีหน้าก็สิเป็นแบบคนนอนเฮาก็ตื่นพี่น้อง มันแบบอื่นๆ อะ เราจะมาแกงเห็ดอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง แกงเห็ดปวกตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้องเบิ่ง จนฮอดอันครบรอบเห็ดออกพี่น้อง จั่งสิได้กินเบิด <laughs> เฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ไปหาสดๆ มันมีแต่เห็ดปวกเราใส่ตู้ไว้เนาะ แล้วมื้อนี้เฮาสิมาแกงพี่น้อง สิให้อันบ่าวอาจบ่เป็นเชฟ
ไม่ ไม่ แกงเห็ดฉันไม่ทำนะจ๊ะ เพราะว่ามันไม่อร่อย
เอา
ไปจ้ะพี่น้องจ้า ไปสีก เพราะว่ามันดอกใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย แต่สิหมกเบิดคำมันก็คือสมโพด เอาละจ้า เห็ดมันกระดอกดอกใหญ่ ขนาดปีหนึ่งแล้วนี่พี่น้อง ครบปีแล้วจ้ะ ขวบปีหนึ่งแล้ว ก็ยังเป็นสภาพเห็ดปวกอยู่ เห็ดปวกเนี่ยมันก็เพิ่นต้มเพิ่นนึ่ง แล้วก็ใส่ถุงใส่เข้าตู้พี่น้อง แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันได้เทื่อจ้า บ้านแม่นางยังไม่ออกนะจ๊ะ แต่ว่าบ้านอื่นน่ะออกเบิด
มันยังไม่ถึงช่วงของเรา มันบ่ได้ถึงช่วงของเฮา ช่วงของเฮาคือช่วงเดือน 7
เดือน 7 ฉันดำนาแล้ว
นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละ
จ้า ช่วงที่ฉันไม่ได้เก็บนำเนาะ
นะ
มาพี่น้องจ้า ไปเบิ่งจ้า เอาลงหม้อก่อนนะจ้า ลงไปจ้า จากเวลาพวกก็จะนับละ
บ่ พอดีเฮ้ย นั่นดีนะ โอ้ นั่นดีนะ สดน้ำดีจักหน่อย
จ้า สดน้ำก็น้ำหลายเติบนะซู ลงไปจ้าพี่น้อง หนึ่งถุงจ้าพี่น้องจ้า เห็ดปวกหนึ่งถุง
ส่ำนี้เหรอ
จ้า
ฉันละกลัวไม่เผ็ดจังเลย
จังได้เลย ใส่น้ำล้างเอา ใส่ทีละน้อยก่อน
น้ำล้างโคก
จ้า แกงแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย แกงแบบบ้านๆ จ้า เพราะว่าอะไรเราก็ไม่ นี่เนาะ กระทันหัน
ใส่จ้า เบิดแล้วบ่นี่
อันบาดสิปรุงก่อนจักหน่อย มันยามันสมโพด
ใส่ละหมักไปเปื่อย
เอาจ้า ปรุงเลยจ้า เพราะว่าเห็ด เฮาบ่ได้ถ่ายเห็ดสุกจ้า เพราะว่าเห็ดน่ะมันสุกแล้ว โอ้
ใส่ปลาร้าสัก พอไหม
จ้า จักซีมเอา ใส่ทีละน้อยก่อน ไปพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า แต่ว่าตอนนี้ก็ฝนฮั่วใส่นะพี่น้องเอ้ย
กับมันฮั่วเนาะ
โอ้
เงินปลาดามันฮั่ว
ผงปรุงรสลงไปสักหลายเติบเนาะจ้า
พอไหม
จ้า เอาจังตื่ม
ตื่ม
เฮาเน้นตื่มซะ
ฮะ
เน้นตื่มเทื่อละน้อยก่อน
เหรอ
จ้า
ตื่มเหรอ
จ้า ได้พี่น้องเอ้ย เอ้า ขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆจ้า เบิ่งใกล้ๆนะจ้า
ชิมก่อนเด้อ
ทันทีทันใด
อ้าว มันเป็นหยัง
อ่ะ สุกแล้ว ลง น้ำละลายเติบ
อ้าว ช่วงนี้ก็น้ำเออนอง
น้ำเออนองทองไหลมาอีกแล้ว ฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ เออ
พี่น้องกินยอดคะน้าค่ะ
จ้า
ออกไปน้ำมื้อนี้นั่น มาแต่อันเป่งน้ำเป่งในแล้วก็จะบ่ได้ชวนถ่ายคลิป ยังคะน้าค่ะ
จ้า ได้ เท่านั้นแหละ
มื้ออื่นจะก่อนสิ
มื้ออื่นนะเพิ่นสิออกไปอีกจ้า เออ อันนี้ก็สิไป จักสิได้ไปหว่านซอยนางหรือบ่เนาะ หว่านข้าวกะ
อยากไปเล่นไปเล่น
กะยังว่าน้ำเธอหลาย
ไปเกิดได้น้อยเนาะ
จ้า มันต้องแกกน้ำเอาเจาะ ลงไปโลดผักติ้วนะ เออ สัญญาณแคมเด้อ แมงเม่าเงาจันทร์เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ไต่มาเลาะเบาะแปะอยู่แถวพื้นนี่
เอาหลายบ่
เอาสมหน่อย ก็อย่าไปสะเบิด เอาครึ่งหนึ่งจ้า เน้นเน้นตืม เอาตัวงามๆหน่อยใส่ จ้า โอ้ เสียดายบ่มีผักอีตู่นะพี่น้อง อันนี้พาพ้นอันตก ก็บ่ได้ไปเอา เอาตามมีตามเกิดก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอามา บ่ได้เอามาปลูกไว้
มันบ่มีบ่แถวนี้ก็ได้ คือว่าฉันเห็นในแคมป์หัวบ่
มันมี มันหักกิน มันเป็นผักนาง อันน่ะเบิด
ผักหยัง
มันเป็นอันผักบัวละพาเบิด
เอาหมายความว่าแนวใด เป็นซอส คือว่าฉันเห็นในแคมป์หัวนั่นนะ เออ ฮะ ฉันว่า
เออ ก็ฉันปลูกไว้ปีก่อนนั่น
เหรอ
มันตายแล้ว
เหรอ
เออ ทางนี้ก็มันก็เป็นกินอันผักบัวละพาเบิด ลกถิ่มแล้ว
จ้า มันสิเป็นหยังเลาะเบิ่งจักหน่อย
มันบ่มี
แคมป์หัวนี่แหละฉันเห็นอยู่บางหันนะ
หัวนี่ได้ ไปที่ยัง
ไปส่องหาก็บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย ไม่มี เอาตามมีตามเกิดแล้วกันเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ซ้ำสิได้ ซีมเลยนะพี่น้อง ซีมเลยนะ ทางนี้ เอาผักขะแยงลงไปเสีย กินแกงเห็ดเผาะมื้อนี้ก็บ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่หลายนึง อิ่ม อิ่มก่อน
บ่สมกันเลย ใส่เบิดบ่
ใส่เบิดแล้ว
มันสมบ่เอ่ย
มีผักอีตู่ใส่นะเนาะ แจ่มเลย แต่ว่าไม่มีผักอีตู่นะทุกคน แล้วก็กินตามมีตามเกิดแล้วกันเนาะ ก็สิปอกบักม่วงกินกับกันเด้อบาทหนึ่งเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย บักม่วงเพิ่นกันนี้เด้
รสชาติว่าไง พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
เออ แต่ว่าเพิ่มความสมจักหน่อย กับหอมผักกะแยง
จ้า
ชิมก่อน
ชิม
หอมผักกะแยง
นะพี่น้อง
สองคำนั่นแหละ
ญาติจ้า จะปาดมะม่วงกินจ้า
นี่ดิ อันนี้มัน
อะไร มันคือแข็งใส่แท้ โอ้ย มันบ่สุกซ้ำ
มะม่วงเนา
อ่ะ มันคือก้นแดงค่ะ
มันก้นข่อยซื้อมา
อ่ะ โอ้
ก็ปาดแล้วเฮ้ย
เอา มันบ่สุก มาก่อนได้ไอ้นาว ม่วงตัวนี้ พอแล้ว โอ้ มันบ่สุก มันสุกแต่ก้น บ่ บักม่วงอันพันธุ์อีกนะพี่น้อง คือมันสุกแต่ก้น
สามฤดู
บัดทั้งนี้เขาบ่สุก
มันสุก
สุกแต่ก้นลีโล
แล้วว่าปิดไปบ่มมันได้สองสามมื้อ
แต่ว่า
ก็ได้มื้อครึ่ง
จ้า หากแต่สุกแต่ก้นขึ้นมา
บ่ มันก็เหลืองๆ นั่นแหละ บ่ทันได้อันนั้น เนี่ยมันก็มากินสุก
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แจ่วมาม่าก็มี
ปาดหัวเลยดิ
แจ่วมาม่าก็มีอยู่
จ้า
มื้อนี้นั่น อันนี้อันตัวป่วน อันมาป่วนอยู่ในครัวได้มื้อนี้
คือ
น้องคิว
หรอ น้องคิว เธอมาทำอะไรน้องคิว
เพิ่นมาอันเพิ่นใหญ่เพิ่น เออ ก็เลยอันเอิ้นเพิ่นมากินตำบักหุ่ง
แต่มื้อว่าสิไปอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันได้อันนี้ซ้ำ หานางแล้ววันเข้าก่อน
เออ
ให้เซาเฮ็ดออกก่อนจั่งสิไป
เพิ่นก็มาถามนู่นนี่นั่น ก็เลยว่าตัวป่วน
ใช่พี่น้อง มื้อเช้าก็สิไปหาหงหาเห็ดพุ่นแหละ สิไปแกงสู่ลาวกิน
โอ้ย อันเห็ดนั่นอย่าว่า เอ้า หาหน่อไม้นั่น
โอ้ย หน่อไม้บ่ได้อึด
อันนี้ ไป ไปเลย
หาเห็ดนี่ซะก่อน
อยากไปหาหน่อไม้เอา ก็คันมันมานมันก็พ้อเห็ดปวกเลย
เอามะม่วงยังบ่สุกเลย อันนี้บ่ ไม่ทันอีกแล้วเธอ
สามฤดู
สุกแต่ทางในมันบ่
สามฤดู
มันอาจจะกินสุกแซ่บๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งดีกว่า สุกก็ได้
นี่นะตัวนี้มะม่วงคำ ออกหน้ามื้ออื่นจะไปกินแหนมนะ
แหนมมาห่มไว้นะ
แค่เอามามื้อนั้นที่คิดกันไหวอยู่ แต่ว่าคือบอกปาดกินเบิดมั้ง เฒ่าแล้วกินแต่มะม่วงสุก
จ้า เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้กาไปบ้านน้ำตาลกิน
บ่เด้อ ก็บ่กันกล้วยสุกพุ้นเด้อ ไปว่าแล้วสิบ้านน้ำตาล
ฝนตกเช้าจะพี่น้องเอ้ย มื้อเดินเมือจ้า หวังว่ากินข้าวเสร็จแล้วฝนจะหยุดนะจ๊ะ
เสียใจกับกลางคืน
คืนนี้ก็แข่งฝนมาแล้วก็ไอเบิดคืน
เหรอ
โอ้ มื้อนี้ก็สิได้แข่งฝนเมืออีกแล้วบ่พี่น้อง
เออ
ถ้าฝนคือบ่เป็นใจฉันจะบอก ฉันสิมาลงโทษอะไรฉันยังไงเหรอ
ว่าสิหว่านข้าวของหว่านมือบ่
ว่าสิเฮ็ดนาหว่านกินพี่น้อง เพิ่นไปว่าตกมาใส่ทำไมว่าบุญบาปเนาะ แล้วก็เลยจะได้ดำคือเก่า
มันบ่ทันได้ถึงคราวมัน จักหน่อยมันจะแห้งแล้ง ถ้าเบิ่งให้กูโลด
ตกแล้วจ้า กล้าตกแล้วห้าหกตาพี่น้องเอ้ย กล้ายาวประมาณเดือนหนึ่งก็ย่องจ้า ก็คือสิแล้วเลยอยู่แบบนี้นะ จากน้ำอยู่ในหนอง
มีน้ำอยู่ในหนองแล้วสิดูดำหันมาดำเลยบ่
ในไหนาก็หลายเติบนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาว่า เออ ปิ้น
ฮะ
เปิดไฟไก่แน่
มันเป็นห่วงไก่อยู่ในสูง
มันเลยบ่ได้ แกงเห็ดปวกยั่วๆจ้า หนึ่งหม้อ กินกันสามคนนะจ๊ะ ซดน้ำโกโก้พี่น้องจ้า กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวหุงพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตตักก่อนนะจ๊ะ ตักมาจ้าพี่น้อง ขอร้องแมงเม่าอย่ามาลงถ้วยฉันเด้อ ฉันบ่ได้อยากกินเธอเด้อ
สลามห้ามเพิ่ม
จ้า เอาขึ้นมาลูกสลามนะ แกงเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกแต่ปีกายจ้า ส่วนปีนี้ยังบ่ได้กินจ้า ได้กินแต่ตำเทื่อหนึ่ง แม่ใหญ่ตำสู่กิน บักพริกสวนหนึ่งกินก็บ่ได้ ไห้ตายกับลูกชาย
ปีนี้ยังบ่ได้อันไม้ปีบ่อยู่นะเฮ้ย
โอ้ย ฉันก็ได้ไม้แล้ว พวกฉันนั่น
แม่นแล้วเธอเฮ้ย ฉันแลยังบ่ได้แตะต้องอยู่
ฉันได้ไม้
แกงใส่หน่อไม้มื้อนั้นก็จนหาบ่เห็น
<laughs> มันขาว มันขาวคือกันกับหน่อไม้
เอาพอก่อนเฮ้ย
จ้า เสร็จสิ้นจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดปวกนะจ๊ะ เออ นี่แหละพี่น้อง อาหารการกินก็มีส่ำนี้แหละ เออ ไปพี่น้องจ้า ไปกินนำกันจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ฝากท้องไปที่บ้านบ่าวเอื้อบ่าวนามพี่น้องเอ้ย
มาทุกคน ขออนุญาตกินข้าว กินข้าวให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปไสได้มื้อนี้ โอ้ย จะได้ก็ฝากเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเปล่า ข้าวเหนียว ให้อาร์ตี้ โอ้โห เป็นแนวฮ้อนๆ
โอ้ย
เอ้า
สบายดีทุกคน นอนหูปักหัวปัง
มันคือสิตายแน่เลยเด้อสองคน หมู่ก็คือพออยู่พอกิน
นอนคักเลยนะ
คักอันนี้แหละ 5 โมงครึ่ง เออ
อยู่หั่นบ่ ฉันก็ปกติอยู่แล้วฉันก็
เออ เธอเฮ้ย บอกฉันดูสิ นี่ก็นอน นี่ก็นอน ฉันว่าสิไปหาเห็ดเผาะผู้เดียว สร้างไปมันคึม ตื่นมาอีกที อ้าว 5 โมงครึ่ง
ข้าว มันเป็นข้าวยังไม่ได้แข็ง
ข้าวอันนั้นมันก่อน เอามาได้กินแล้วนะ เป็นในแกงกวาง โอเคอยู่ มาพี่น้อง
ถ้าก็แกงเห็ดปวกถ้าทำบริหารนะ
เห็ดปวก เห็ดปวกปีว่าแบบอะไร
ปวกปี
นึ่งพี่น้องจ้า บ่แม่นเห็ดปวกอันนี้ซ้ำ บ่แม่นเห็ดปวกหาใหม่พี่น้อง
ปวกใหญ่ เห็ดปวกปี
เป็นรูปลงในป้อนป่องอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
สั่งภูเขาประจานเลย
จ้า อนุญาตนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งจะได้กับฝากติดตามช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้อง พิมพ์ชื่อว่าบ่าวอาจจ้ะ
บอก
ฝากช่องไว้เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามนางแน่ นางเดือนนี้แฮงนางลอยโล
มึงเบิ่งกู แต่ก็มึงอีก
เดือนนี้นางบ่ได้ถ่ายคลิปกันร่วมกันกับอาทิตย์หนึ่งพี่น้องจ๋า ทำไมสิ นางติดอีเวนต์ อีเวนต์นางอยากหลาย จ้า จ้าพี่น้อง ก็บ่สะบกสบาย โอ้ เดือนนี้นะทุลักทุเลนแฮง
มักพริกบ่ โอ้ย
จ้า
อย่ามาถึง
เนี่ย
อยากอันอยู่ได้เนาะ
เดี๋ยวนะ
มักพริกนี่อยากคิวอยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ยามมันออกเลยจ้า ถึงจะได้เห็นนางหนาอยู่บนพื้นดิน ตอนนี้แม่นางไปตบเบิ่งแล้วพี่น้อง
ยังไม่ออก
กำลัง เสียงปึ้งๆ นางว่าจะออกแล้วแหละ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เห็ดปวกนะ แกงนะท่านยังบอกปานได้
ผัดเหรอ
ผัดใส่หมู คือสุดใจ
จ้า
ยังบ่มา
บ่มาผัด
พี่อุ้ยคือกัน คันแกงนะ เรากินเทื่อหนึ่งสองเทื่อ คันผัดนะเรากิน ระวังผัดมันแซ่บดอก
มักไผมักมันพี่น้องเอ้ย อันนี้นะมักหมกกับมักปิ้ง แล้วมาจ้ำแจ่ว จ้า
หมกเห็ดปวก
จ้า
บ่เคยกิน
เอ้า บ่จักกะได้บัดแซ่บตายลงไปอยู่ที่ใดมา พี่น้อง
ขั่วจ้ำแจ่ว
โอ้ย ขั่วจ้ำแจ่วทานได้ดีเด้อ หนึ่งใส่น้ำตาล หนึ่งใส่แป้งนัวหลายๆ ให้มันหวานๆ มาจ้ำแจ่ว แจ่วบักนาว บักพริกดิบ โอ้ย อยากกินพี่น้องเอ้ย
ส้มเห็ดปวกเลย แซ่บแซ่บนะ
ส้มเห็ดปวกใช่
ได้มาก็เลยจะกิน
นี่นะ
ส้ม
ไปกินในก่อนสิ
จ้ะ ให้กินน้ำแน่ เห็ดทอด
ทอดตัวนี้ไปเป็นส้ม
เบิดละจ้า ถุงสุดท้าย ถุงสุดท้าย เออ
ล้างเอาตัวนี้
ล้างเอาตัวนี้บ่เฮ้ย
ยังอยู่ถุงหนึ่ง เห็ดรวม
เห็ดรวม เห็ดรวมก่อนได้
เอามา เอามาแล้วก็ยังถุงบางอย่างเด้อ
เอาแล้วมาแกะสิเด้อ มันจะออกเป็นเห็ดไหม้ก็ได้
อ๋อ บ่ได้เก็บก็คือ
ปีกายนี่ได้เก็บเห็ดอันไข่ก่อนหมู่พี่น้อง
ปีนี้นะ
ปีนี้แหละตั้งแต่เห็ดเผาะ เห็ดปวกกับเก็บพอชมเชย
เพราะว่าปีนี้มันจะออกหลาย
คนดี
คนดี
มันยังบ่ออกนะ
โอ้ย ออกเฮ้ย
แต่เก้าน่ะเห็ดไข่เนี่ยมันมาแต่อันเขาไม่เห็ดไข่
ดับ
เขาเจ้าทางป่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็ดออกนะ เป็นเดินไปแล้ว
เดินเฮือนไปแล้ว
เดินเฮือนไปแล้ว
เดินได้
ครับ ย้ายป่าใหม่พี่น้องเอ้ย ป่าใหม่ก็บ่แม่นถิ่น บ่จักอีกแล้ว
จักอีกแล้ว มื้อนี้บ่ได้นัดหมายเด้อพี่น้อง
บ่ได้นัดหมายจ้า
เพิ่นโพโวเพเว
โพโวเพเวจ้า
ก็เลยว่า
เบิ่ง
เฮ้ย อย่าพาเมือกินแกงเห็ด
ได้พี่น้อง มาเจาะเบิ่งว่าสิมากินน้องอยู่กับเจ๊ตุ้ย
คือว่าต่อ
ยังปากเงินคือแบบมาเอา มาเอาใกล้ๆ เฉพาะก็ได้
มันก็
ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่น้ำมันเซาะเด้ เรียกไปเลยข้าวลูกร่อน
ก่อนแล้ว
สว่างนะ แล้วไปนะ ตะวันเราได้นะ ตะกงร้อนอยู่
น้ำเซาะ
โอ้ย เขาเจ้าเราบ่ได้ยากเนาะ บ่ความผ่อนบ่อยากออกเบิ่งอันหน้าแน่ ไปหาเห็ดนะ
เราไปแต่เช้า ฝนตกเราก็แห้งไป เราอยากได้เห็ด
บ่ไหว กับแข่งกับฝนนี่บ่ไหวพี่น้อง อันคือคนอันหนึ่งอะเป็นอันบอบบางเพิ่นนะ ไปยามใดแหละสิได้เก็บ ก็ต้องรอลุ้นพี่น้องเอ้ย ยามเห็นมันออกพุ้นละ
มาตั้งที่
เอาลองอ่านดิ
เอากินอันเดียว
กินเบิดหาพ่อ
กินข้าวหุงแล้วพอ
กินแน่ข้าวเย็นพุ่นน่ะ มันเบิด
ข้าวหุงอยู่เบิดบ่นี่
เอาเบิดทางหุงข้าวตู้เย็นได้ อันนี้มันเหนียวแหละ
ไอ้กูหวดไปเลย
ให้ปิ๊บ อันนี้อุ่นสองเทื่อเหรอ
จ้ะ
บอกเขามันจะแข็งเลย ลักษณะมัน ลักษณะไม่หลานที่แข็งที่จะ
เอาหน้าไข่เปื้อน
ข้าวไว้น้ำโดน ข้าวเองมันบ่ได้ซีแล้วไปเอาของเรามาถุงหนึ่ง เทไว้ทางก้นมัน
แล้วลงอยู่จ้ะเนี่ย
อันนั้น
เอาวางอยู่
บ่
เอาลงไปนั่งอีก นั่งเราไปบ้านบ่
บ่
เอากินใส่บาตร
น้ำมันอ้อย
เออ
มีบ่
เอาของเรามีปีแล้วนี่กันนะระหว่างไฮหนึ่ง แล้วดำแล้วนั่นเธอเห็นบอกเครื่องโคหมูแล้วคุณมา
ไม่ใช่แล้ว มันดำหน้าเลย
ถามเรานะวางเขาเจ้าบอก
แล้วก็มาใส่เฮ้ยนี่ ตัวนี้เขาอยากไปกินบ่
เออ เขายังกินเบิดนั่นละเฮ้ย
เฮ้ย มันได้กินคุ้มมือเขาเนี่ยนะ
ว้าย ข้าวเจ้าเนี่ยฉันเบิดซอกสอบไปเด้อปีนี้ มันกินข้าวเจ้าแล้วมันยังบ่เปลือง
เปลือง ห้างเปลือง อยากกินดู
สองสอบนั่นจะเฮิงเลย
แต่ว่าข้าวเจ้าสิบ่ได้คือเขาเนี่ยใส่นี่แหละ
มันบ่เป็นห่วงบ่
มันห่วงน้อย
ห่วงเดียวกับห่วงอยู่หั่นบ่
มันห่วงน้อย
โอ้ยมีแต่ใบครับ
ก็เฮ็ดบ่หลายครับ
เออ เซาโลดคนเอ้ย จังสิได้เมือ
โอ้ย เดี๋ยวมันจะมาจั่วอักจวบขึ้นขึ้น
มันเบิดแล้ว
กาฉันสิเปื่อย คนย่านขาเปื่อยบอกช้า ว่าอะไรเนาะ ทางนั้นบ่มีฝน
แต่ว่าบ่มีเด้อ เป่งน้ำทิ่มอยู่
แล้วห้างง่ายเลยใส่ท่ออยู่
ใช่
ใส่ท่อ
สอง
มันเป็นอย่างนี้
มันจะไม่ไหลออกอยู่
เอาไอ้ตัวลุ่ม หาตัวเทิงสิ
ก็สิเป็นอย่างนั้นบ่ค่อย
เอา
ทางท่ออยู่โน่น
ขุดท่อเก่าแล้วก็มาฝังใหม่
บ่ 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 มันจะก้นขางคลองมันเป่งนะ
ก้นคลองเหรอบ่
เฮ้ย
คันก้นมาไปสิเจาะนะคะ มันขุดเอาไป
เรื่องของเรื่องน่ะ ทางท่ออยู่โน่น แต่ก็ลุกไปอยู่แจ๋ ถ้าบ่อยากพังทางนั้นนะ ความหมาย
มันลดลง
บ่ลดลง เพราะว่ารถไถยังมันสิลงทางนั้นเด้ แล้วก็เลยบ่อยากเอาท่อไปใส่ทางนั้น ก็เป็นสะพานอยู่ทางโน้นจ้ะ ไปย่ามัน
จ้าเอา
บ่ มันก็บ่ได้แห้งปานนั้นนะ ถ้ามันใหญ่ส่ำคืบหนึ่งก็วิดแล้ว ครับ
แต่ว่ามันออกแล้วนี่นะ
เนาะ
ข้าวนั้นออกแล้ว
โอ้ มันได้ตามข้อมือเลย ครั้งหน้าใช่แล้ว
ยังบ่ได้ฮอดเฮ็ดซั่นใด
สองมื้อน่ะพ้นแล้ว ดินทราย
แต่ว่าลอกแค่มัน ดินมันเจิ่นลงไปบ่เห็นนะข้าว
บ่ขึ้นมาดอก
มันไหล
เจ้าสิจะไปแซมอยู่เบิ่งนะ
มาครับ
เป็นแซม
เริ่มแล้วก็เอาน้ำนี่มาดู
เอา
ถ้าเป็นเวิ้งเป็นว่างเขาแซมอยู่
มันบ่แซ่บแต่ม่วงนะ
นี่ มันเป็นแบบ
มันเละกลาง
เละกลาง
แซ่บ แซ่บ มักอยู่ ตามมันอยู่
เดี๋ยวไปเลยนี่เนาะ ที่ทำขึ้นกับงูหลายหลาย ให้ท้อง งูหลาย
บ่เห็นเลย
เมื่อก่อนก็
เธอลงตุ้มไปตุ๋ยปะ
บ่
นั่งลงคนเดียว
อ่ะ ทำไม
ยังไม่ได้
เป็นตัวอย่างงาน ก็เลยบุกลง
อ่ะ กินให้หมด ฉันอิ่มแล้ว กินสดนั่นน่ะ สดๆ มันหวาน
มีแต่กลาง
มีแต่กลาง มันบ่มี ผักอีตู่ ผักอีตู่นะ โอ้ สุดยอด ตู่ผักกะแยงสด
กินเบิดเลย
จ้า
จะเอาอันนี้หมอมาให้
เอ้ย พอแล้ว
แกงเห็ดเหรอ
พอแล้ว ให้กินนี่มันเบิดอยู่
มันจะจ่งไว้ทำไม
เอาก็ไปกินพรุ่งนี้ไง จะไม่กินหรอพรุ่งนี้น่ะ
เอามากินใหม่ก็
เอาคุณ
ถ้าถึงก็พอแล้ว กินลูกกินด่านยังเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนั่นแหละ เบิดสุขุสุคน คลิปนี้ก็สิลำลาพาจากแล้วกันเนาะทุกคน มีแต่กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
มื้ออื่นจังเบิ่งเนาะ
จ้า
มื้ออื่นจังสิพาไปเลาะป่าอยู่ คิดว่าหลังจากที่มาแต่นาผมบ่จักหรือจั่งใด
จ้า
จังว่ากันอีกทีนึง
มื้อหน้ามื้ออื่น